สงสัยคุณเนวินคงจะต้องติวคุณไชยชนกชิดชอบที่เป็นลูกชายอย่างหนักเลยนะครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคุณไชยชนกให้สัมภาษณ์ว่าแบบนี้นะครับคำพูดของคุณไชยชนกนะครับผมยังไม่ทันเข้ารับตำแหน่งทราบหรือไม่ว่ามีคนติดต่อมาหาผมไม่ใช่โดยตรงแต่ผ่านเพื่อนสมาชิกที่ทราบว่ารู้จักผมเสนอที่จะมอบเงินให้ผมเดือนละสี่สิบล้านบาทเพื่อไม่ให้จับเรื่อง call center scammer และเว็บไซต์ทำให้สงสัยว่านี่เป็นประเพณีปฏิบัติของรัฐมนตรี ดี อี ที่ผ่านมาอย่างไร
ผมยังไม่ทันเข้าตำแหน่งทราบไหมครับว่ามีคนติดต่อมาหาผมไม่ใช่โดยตรง ผ่านเพื่อนสมาชิกที่ทราบว่ารู้จักผม เสนอที่จะมอบเงินให้ผมเดือนละ สี่สิบ ล้าน เพื่อไม่ให้จับเรื่อง call center สแกมเมอร์ และเว็บไซต์ทำให้สงสัยครับว่าประเพณีปฏิบัติของรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี เนี่ยที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
โยนไปที่ ดี อี เก่าครับว่าเนี่ยมีผลประโยชน์มาทุกรัฐมนตรีรัฐบาลนั่นแหละผมก็ไม่แปลกใจหรอกครับเรื่องนี้แต่แต่แต่ตอนนี้เนี่ยคุณไชยชนกได้เป็นรัฐมนตรี ดี อี เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยคุณไชยชนกจะต้องทำตามหน้าที่ของรัฐมนตรีครับซึ่งก็คือคุณไชยชนกจะต้องจัดการกับขบวนการนี้เลยครับใครที่คุณไชยชนกอ้างว่ารู้จักแล้วนำเสนอสินบนมาให้คุณไชยชนกจะต้องลากมาดำเนินคดีเปิดเผยต่อสาธารณะเลยและแน่นอนคุณต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเว็บไซต์ไหนสแกมเมอร์กลุ่มไหนรัฐมนตรี ดี อี มีอำนาจเต็มในการจัดการเรื่องนี้คุณไชยชนกต้องจัดการทันทีเลยเพราะถ้าคุณไชยชนกไม่ทำนะครับในสิ่งที่คุณไชยชนกให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณก็จะโดนมหนึ่งห้าเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เสียเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมุมที่คุณไชยชนกพูดเอาหล่อไม่มีหลักฐานตอนนี้คุณไชยชนกเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เท่ากับว่ารัฐมนตรีเนี่ยโกหกหรือเปล่าเมื่อรัฐมนตรีโกหกไม่มีหลักฐานก็จะต้องโดนถอดถอนหรือเปล่าเห็นไหมครับเรื่องนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สามารถย้อนมาเล่นงานคุณไชยชนกได้ทั้งนั้นเลยยังไงก็ฝากนะครับพี่องค์เนวินนะครับติวลูกชายหน่อยแต่ผมมองว่าตอนนี้วิธีการเดิมๆตีกินมันไม่ได้แล้วล่ะครับวิธีการของพี่องค์อ่ะสมัยนี้มันมี digital footprint แล้วครับ